ทักษิณสะดุ้ง น็อตขยี้ ทริปดูไบ จากกรณีนายทักษิณชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศอย่างกระทันหันทำให้กลายเป็นที่สนใจของคนในสังคม โดยตอนแรกระบุปลายทางว่าจะไปสิงคโปร์ก่อนจะหันหัวเครื่องบินมุ่งหน้าไปดูไบ จนนายทักษิณออกมาชี้แจงว่าเนื่องจากว่าถูกตม.ไทยกักตัวไว้นานกว่า สอง ชั่วโมงทำให้กำหนดการดีเลย์และสนามบินสิงคโปร์ปิดตอน สี่ทุ่มทำให้ไม่สามารถลงจอดได้ จึงเปลี่ยนเส้นทางไปดูไบเพื่อแวะไปเยี่ยมเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า สอง ปี และถือโอกาสไปหาหมอกระดูกและหมอปอดที่นั่นด้วยเลย และจะกลับไทยมาฟังคำพิพากษาในวันที่ เก้า กันยายนนี้อย่างแน่นอน ล่าสุดน็อตวรฤทธิ์นักแสดงและพิธีกรชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเขาชี้แจงแล้วว่าเขาไปหาหมอ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็มา เขาเป็นคนที่มีสัจจะ เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ เขากลับมา เชื่อเขาสิ ไม่เชื่อหรอ เขาเป็นคนมีสัจจะ เขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาบอกว่าจะกลับ ก็คือกลับ เราคิดว่าเขาควรกลับมาไหม คือกลับมาพิสูจน์ตัวเองสิ ก็พิสูจน์ไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าผิดหรือไม่ผิด ขนาดวันนี้ลูกยังกล้าขึ้นศาลเลย ทำไมพ่อจะไม่กล้าขึ้นศาล คือเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะได้รับการตัดสินใจที่เหมือนเหมือนกัน ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก